หลายคนคงพอจะจำได้นะครับ ในอุบัติเหตุเครื่องบินตกที่สนาม King Power Stadium เมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้ว ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้ต้องสูญเสียคุณวิชัยศรีวัฒนประภา ซึ่งเป็นอดีตประธานสโมสร Leicester city และกลุ่ม King Power และนอกจากนี้แล้วเหตุการณ์นี้ยังทำให้สูญเสียผู้ติดตามคุณวิชัยอีก 2 คน และนักบินอีก 2 คนด้วยครับ รวมเป็น 5 คน ซึ่งไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ศาล Leicester city ได้ตัดสินว่าเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความผิดพลาดของตลับลูกปืนแตก ทั้งที่ใช้งานได้เพียง 330 ชั่วโมง จากอายุการใช้งาน 2,400 ชั่วโมง คดีนี้ได้ถูกตัดสินออกมาในวันที่ 28 มกราคม 2568 เวลา 15 นาฬิกาที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นครับ ซึ่งศาลได้ระบุว่าการจากไปของทั้ง 5 คนนี้เป็นอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด และไม่ควรจะเกิดขึ้น ซึ่งพยานหลักฐานที่ได้นำเสนอระหว่างมีการสอบสวน ก็ได้ชี้ให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า เกิดจากขบวนการผลิตที่ผิดพลาด ของตลับลูกปืนที่ใบพัดหางของเครื่อง ซึ่งก็ทำให้ใบพัดหางเสียสมดุล ไม่สามารถควบคุมเครื่องบินได้ ไม่ใช่ว่าบริษัทที่ผลิตเขาไม่รู้นะครับ แต่ก็ไม่ได้รับการปรับปรุง ซึ่งเครื่องบินรุ่นนี้ก็คือ Leonardo AW169 ที่ผลิตจากประเทศอิตาลี นอกจากนี้แล้วนะครับ ทายาทของคุณวิชัยก็ได้ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากบริษัทผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ครับ เป็นจำนวนถึง 91,000 กว่าล้านบาทครับ แต่ประเด็นเรื่องนี้อยู่ที่ว่าบริษัท Leonardo จะไปต่อยังไงครับ ต่อให้เขาชนะคดีความที่ไม่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของความผิดพลาดทางวิศวกรรม และค่าเสียหาย อันนี้คือสมมุตินะครับ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับบริษัท Leonardo ก็คือ เขาจะไม่ได้รับความเชื่อถือจากลูกค้าครับ และคนที่สามารถซื้อเฮลิคอปเตอร์มาขับได้ หรือมาใช้ในกิจการส่วนตัวได้ คงไม่ใช่บริษัทเล็ก ๆ อยู่แล้วครับ และมีโอกาสสูงครับ ที่บริษัทนี้อาจจะล้มละลาย แต่ถ้าการตัดสินของศาลให้บริษัทผู้ผลิตเครื่องบิน Leonardo AW169 ชดใช้ค่าเสียหาย พร้อมทั้งให้ไปแก้ไขความผิดพลาดในการออกแบบทางวิศวกรรม และเมื่อสามารถแก้ไขได้ ก็จะอนุญาตให้สามารถจำหน่ายต่อได้ เรื่องนี้อาจจะทำให้บริษัทสามารถที่จะทำธุรกิจต่อไปได้ครับศาลจะตัดสินให้ชนะหรือแพ้ยังไงบริษัท Leonardo ก็มีแต่เสียกับ